สวัสดีทุกคนนะครับ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีครับผมพวกเรา
สวัสดีครับ
Friend of Grab นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มางาน GF Mega Sale นะครับลดแรงตัวจริงนะครับผมวันนี้มาประชาสัมพันธ์โค้ดส่วนลดเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็มีแขกรับเชิญก็คือจะมีบัสใช่ไหมแล้วก็พิกซี่ด้วยครับก็มาดูดีกว่าว่างานจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่สกายพี่เจมีไนน์พี่นานิครับผม
ถูกต้อง
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากแฟนไหมคะ
โอ้เยอะมากเลยนะก็แคมเปญที่โฆษณาเราเพิ่งปล่อยออกไปด้วย
ครับผม
ครับเป็นแคมเปญการันตีลดแรงตัวจริงนะครับ
ครับผม
ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ เยอะมาก เยอะมากๆจริงๆ
ใช่ครับใส่โค้ด
ผม
MEGA นะครับลดสูงสุด 60%นะครับผม ส่งฟรี0บาททุกออเดอร์ครับผม hot deal ทุกมื้อนะครับ 30 บาท เริ่มต้นเลยนะ เริ่มต้น 30 บาทนะ
ถูกต้องครับ
เป็นไง GrabFood เขาเลิศ
ใช่เราเลิศ
สั่งเลย
มีดีลเยอะถึง 250,000 ดีล
ถูกต้อง
อันนี้ไม่อยู่บนจอ
เฮ้ยแล้วดูทำไม
ดูอันนี้ต่อไหม
เราต้องใส่โค้ดคำว่าอะไรครับพี่นานิ
ใส่โค้ด MEGA ครับ MEGA นะครับ ใส่ไปเลยครับลดสูงสุดถึง 60%ครับ
สุดยอดครับ
อยากให้พูดถึงผู้จัดแต่ละที่คนถ่ายเอาจากใครถ่ายกับคนถ่ายไปแล้วใช่ไหมถ่ายหมดแล้ว
ใช่เลยครับ
ไอ้
อ๋อใช่ก็จะสังเกตเห็นตามสี่แยกว่าจะมีหน้าพวกเรากับพี่เบลล่าครับก็จะมีเต็มไปหมดเลยทั่วเมืองเลย
ใช่ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้าง
ร่วมงานกับพี่เบลล่า
อ๋อก็คือตอนนั้นก็ถ่ายตอนผมยาวครับผม <laughs> ตอนนี้ตัดผมสั้น
นั่นแหละ
ท่านไหนครับผมท่านไหน
การมองหน้าพี่เบลล่าเขาไหมสวยนะ
สวยมากสวยเหมือนไม่มีอยู่จริงเลย
แต่เขามีอยู่
นะ
แต่เขามีอยู่จริง
มีอยู่จริงใช่เขาก็จะรำคาญเราไอเด็กสี่คนหน่อยเพราะว่าตอนที่เราถ่ายโฆษณาใช่ไหมเขาก็จะแบบเป๊ะมากเขาจะได้ทุก dialogue เลยแต่ว่าพวกเราสี่คนเนี่ยก็จะมีหลุดมีผิดกันเยอะอะไรเงี้ยก็เกรงใจเขาเหมือนกันเลยเพราะเราเป็นหน้าใหม่เขาชำนาญแล้ว
ของหนุ่มมีเต้นมีทำ challenge มี TikTok กับพี่เขาด้วย
อ๋อใช่ครับ ปิ้งปะปุ้มปะปุ้มปะแมว
อ๋ออันนี้เหรอ
อ๋อ ไอตัวที่เป็นแมวใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเอามาแมว
ใช่พี่เขาก็มาเล่นด้วยก็น่ารักมากครับ
เป็นยังไงบ้างชีวิตหลังเป็น Friend of Grab ใช้ชีวิตง่ายขึ้นไหมจ๊ะ
ใช้ชีวิตง่ายเสมอครับ เพราะว่าเราใช้ Grab อยู่เสมออยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ
ใช้ Grab ทุกวันครับ
เช้านี้ก็เพิ่งสั่งมาครับ
นี่
สั่งอะไรรู้ไหม
อะไร
สั่ง Pick Me Up
จ้า
เฮ้ย tie-in
จ้า tie-in เนาะ
ครับผม
ไม่งั้นให้แต่ละคนสั่งแล้วทั้งโค้ชต้องสั่งให้เจมส์คิดว่าต้องให้ Grab ไปส่งอะไรให้เจมส์
อันนะครับ
ให้ Grab ส่งอะไรให้เจมีไนน์
ส่งนี่ไงของเขาไงคอหมูย่าง Pick Me Up
เฮ้ย
ซื้อขนม
ก็ถูกก็คือเชื่อไหมคือวันวีวันหนึ่งก็คือเขาเปิดร้าน Pick Me Up ใหม่ๆ ก็ไปถ่ายกับปอนภูวินเจมีไนน์โฟร์ทสี่คนแล้วทีนี้เขาก็สั่ง Pick Me Up มาเยอะมากเลยเขานั่งกินอยู่คนเดียวแทนที่จะแบบว่าเออเพื่อนกินไหมไม่นี่กินอยู่คนเดียวเลย
ชวนแล้วแต่ว่ามันเหลือเยอะก็เลยกินไง
วันนั้นน่าจะจัดไป2กล่องเต็มๆ
ถูกต้อง เป็นคนชอบกินเองครับผม
เดี๋ยวจะสั่ง Pick Me Up ให้คุณเจมีไนน์
ขอบคุณมากครับสั่งมาเรื่อยๆผมชอบ
ได้
เจมสั่งอะไรคะ
อะไรครับผม
สั่ง Pick Me Up เหมือนกัน
ผมสั่งอะไรให้โฟร์ทดีเหรอครับสั่งอะไรดี สั่งโจรสลัดแล้วกันครับเฮ้ยสั่งบอนชอนดีกว่านี่สั่งบอนชอนสั่งบอนชอน
ทำไมก็ถึงคิดว่าเขาชอบกินไก่
เอ้าก็ไก่บอนชอนอร่อยที่สุดเพราะว่าไก่บอนชอนคือไก่อันดับหนึ่งไก่เกาหลีอันดับหนึ่งครับใช่
ข้างๆงงแล้วข้างๆจะไปยังไงต่อ
ผมก็ต้องสั่งพูรดักแน่นอน
ชอบ
แน่นอนอันนี้ชอบกินไก่ทอดมากครับผม
ใช่อันนี้กินกับเพื่อนๆครับ
เออสั่งสตรอเบอรี่ปั่นให้เขาชอบกินสตรอเบอรี่ลดโซเดียมเผื่อวันต่อไปต้องออกกอง
สตรอเบอรี่ปั่นนี่ต้องแบบไหนเปรี้ยวแค่ไหนหรือหวานแค่ไหนหรือว่าจะมาขัดที่หินที่ลงจอนะ
โอเค
แบบหวานน้อย
หวานน้อย
เพิ่มบุก
เพิ่มบุกด้วย
รู้เยอะ
ไม่ได้เรียกว่ารู้เยอะเขาเรียกว่ารู้
ใส่ใจ
แหมคุณก็อุดหนุนธุรกิจครอบครัว
อย่าลืมสั่งนะครับเลิน
อะไรอะไรนะเบิร์น
อ๋อร้านเบอร์เกอร์ป่ะใช่ไหม
ของพี่สกาย
มีใน Grab ป่ะครับ
อยู่ใน Grab ครับ
มี
Only Grab ครับ
แล้วพี่นี้สั่งอะไรให้พี่กาย
อะไรนะครับ
พี่นี้สั่งอะไรให้กาย
สกายช่วงนี้เขาใส่ healthy เขาแบบเอ็กซ์ไซส์บ่อย ก็เอาอาหาร healthy healthy แล้วกัน แต่ก็เดี๋ยวสั่งไก่ทอดให้คุณสกายเขาชอบกินไก่ทอดเหมือนกัน
แน่
อะไรนะครับให้กินแต่ผัก
แล้ววันนี้เขาบอกว่า stage คุณอะหลายคนคาดหวังว่าปีที่แล้วทำไม่ดีมาก
เฮ้ย
น่าจะเราทำไว้สร้างตำนานสร้างมีม
ลบยังไงที่พี่เต้นไง
ที่ตกเวทีที่น้องตกเวที
อ๋อเออน้องตกเวทีดีกว่า
วันนี้สร้างตำนานอีกไหม stage โชว์สี่คน
ครับก็มาพร้อมตำนานนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวพี่สกายเนี่ยจะมี part เขาเรียกว่าเป็นแบบ break dance
ถูกต้อง
Break dance
Dance battle
solo dance พี่สกายจะมีอยู่ เรารอติดตาม
ดูหน้าสกายด้วย
ถามกูด้วยนิดนึงแต่วันนี้น้องๆมาสคอตไม่ได้มา
ใช่ครับ
ใช่ แต่ก็จะมีตำนานเกิดขึ้นได้
จริงด้วยตัวเราเองนี่แหละ
ครับ
ครับผม
ซึ่งงานนี้จะเต้นแทนสกาย
ใช่
ใช่เขาซ้อมเต้นไปแล้วครับ
ขอตำนานที่ดีด้วยไหมครับ
ให้ฝากไอ้นี่ก่อน
ครับผมก็ฝากงานนี้ด้วยนะครับ GrabFood Mega Sale นะครับลดแรงตัวจริงนะครับผมก็โค้ดนะครับจะใช้ถึงวันที่
31
ตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับก็ตามที่ 3 คนบอกเลยครับก็จะมีโค้ดส่วนลดมากมาย ก็เพียงแค่ใส่โค้ดคำว่า Mega ครับก็จะได้ส่วนลดครับ
ครับมาอิ่มกันทั้งเดือน
จริง
เริ่มจากเจมส์ก่อนหลังจากที่เราให้สัมภาษณ์วันนั้นไปหลายคนแห่เดา แขกรับเชิญของเรา guest
อ๋อ
เดาว่าอะไรบ้างครับ
ให้พี่พูดได้เลยใช่ไหม
พูดเลย
เพราะบอยแบนด์มีสองวงในค่ายเรา
แกสเปอร์แอนด์ไลแคน
แป๊บนึงโฟร์ทยังไม่ได้พูดโฟร์ทเราเป็นนักแสดงด้วย
ผมกำลังขำที่พี่เชื่อในสิ่งที่ผมหลอก
เออ
ซึ่งสิ่งที่พูดมาข่าวลือมักเป็นจริง
ไม่จริง
ที่น้องโฟร์ทเจมีไนน์เช็คพวกพี่มาใช่ไหม
เฮ้ย
อย่าไปบอกเขาสิ
มันเป็นแผนซ้อนแผน
คุณอยากขึ้นปะล่ะ
เออ
อยากขึ้นปะล่ะ
อยากขึ้นปะล่ะ
คุณอยากขึ้นปะล่ะ
เป็นแผนซ้อนแผน คุณอาจจะคิดว่าโป๊ตหลอก แต่จริงๆเนี่ยเขาอะไม่ได้หลอก แต่ว่าจริงๆอ่ะก็อาจจะมีแผนซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นการหลอกเหมือนกัน
พูดอย่างนี้คำเดียวง่ายๆดีกว่า
ยังไง
หลอกน้อยกว่านี้ก็ผีแล้ว
นี่
โฟร์ทไม่ได้หลอกแต่พอโฟร์ทกระซิบเจมีไนน์ปุ๊บรู้เลยว่ามันใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือแผนการของผมเอง
นะทำไมอยู่ดีนะนี่
มันคือบอยแต่ไม่ใช่แบนด์
อ่า
มันคือบอยหลาย ๆ คน
ไม่รอดนะอธิบายมา
แต่ว่ายังไม่ใช่แบรนด์อาจจะบอย ไม่ค่อยสมประกอบเป็นแบรนด์
บอยไม่สมประกอบเป็นแบนด์
เจมส์แปลที่
ก็ตรงกับพวกเราหมดเลย
อธิบายขยายดิ
อันนี้เป็นบอยแบนด์ในตำนานเนาะใช่ปะ
โอ้ตำนานเลย
ตำนานมาก
ตำนานมากเป็นตำไทยอะไรเงี้ยตำนาน
คือได้เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหญ่ของ GMMTV
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ที่สุดเลย
ออกเพลงเยอะเหมือนกันนะ
ตั้งแต่บุกเบิก
ใช่
เป็นรุ่นบุกเบิก
ตัวหรือยังเนี่ยที่เราจะไปติดต่อเขามาเนี่ย
เขาอาจจะยังไม่รู้ตัว ตอนนี้เขาอาจจะแบบแทรกซึมในวงการต่าง
ไม่ใช่แค่เขาที่ไม่รู้ตัวผมก็ไม่รู้ตัวครับตอนนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันว่า
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นใคร
ๆอะไรนะครับ
โฟร์ทก็ไม่รู้
แต่ว่าเรารอลุ้นครับ แต่ว่าอันนี้ก็วันหนึ่งนะ แต่อีกวันหนึ่งก็จะ
ก็ไม่เหมือนกัน
เหมือนปี
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือน
ใช่ใช่
เราจะใช้วิธีเดิมมาที่ direct ไปดิวเขาเองอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องอะไรเลยครับสัญญาใจ
เพราะเดินเจอกันในค่ายเนอะ
แล้วพยักหน้าอะไรอ่ะ
พยักหน้านะเมื่อกี้แต่ในค่ายใช่ไหม
เออสัญญาใจ
หรือว่าจะเอาสองคนนั้นไปด้วยไปลบยางบนเวทีเรา
เป็นไปได้
อันนี้ก็ต้องเดา
part เต้น part dance break
part dance break ได้ไหม
ได้มา
นี่เป็นไงล่ะ
ขอโหนสลิงด้วยแล้วก็เบรกแดนซ์ไปด้วย
ผมชวนพี่ไปไหมพี่ไปไหมผมชวน
มาดิ อันนี้พูดเป็นหลักฐานแล้วนะเนี่ยพูดแล้วนะ
ไม่งั้นกายกันนี้ถ้าไปจะอยากโชว์อะไรร่วมกับเขา
อยากโชว์อะไร
ถ้าเขามาเชิญเราไปเราอยากโชว์อะไรกันร่วมกับเขา
ไปจัด backdrop
ไปจัด backdrop
ไปจัด backdrop ไปเดินแบบเหรอหรือว่าอะไรนะจัด backdrop ทำไม
เราอยากโชว์เอ็กอะไรกับเขาโชว์อะไรกับเขา
collab กับเขาใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวขอไปคิดก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวรอน้องๆชวนก่อน
เอา
ชวนแล้วเหรอ
ชวนแล้ว
อ๋อได้
ไม่แต่สกายจะไปแล้วนะ
สกายจะไป
รอที่แท็กแล้ว
ไม่สะกิดกันเลย
เอ้า อยู่ด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยถ้าแก๊ปเป็นสปอนเซอร์ผมไปเลย
แน่ เป็นเหรอเป็นด้วย
ขี่กันขึ้นบนเวทีเลย
ใส่ชุดแก๊ป
ใส่ชุดแก๊ปเป็นไรเดอร์ขึ้นไป
อันนั้นนี้ถ้ามีโอกาสได้ไปเราอยากไปโชว์อะไรกับเขา
ก็เอาให้น้องๆคิดให้ผมเลยก็ได้ เพราะเป็นโชว์ของน้องๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไปเป็น support น้องๆที่ดีเอง
นี่
งั้นแกเขาจะให้พี่ทำอะไร
อย่างพี่กายก็จะโหนสลิงแล้วพี่นี้
โอ้สลิงเลย
เขาพูดมาเมื่อกี้เขาจะโหนสลิง
พี่นี้เมื่อกี้คุยกันเรื่องแรปเขาชอบแรปผมอาจจะfeaturing rap yo
แรป yo
ยายายา
rap yo อะไรครับ มีแล้วครับ
อาสกายอันนี้ไปวันไหนเสาร์หรืออาทิตย์
อะไรนะครับวันจันทร์ครับ
ขอเพิ่มรอบ
เอาวันจันทร์
เพิ่มรอบเพิ่มรอบ
ไม่อยู่ดีทันอันนี้ก็ทันคนน่ะนอนเต็มอิ่มที่เหรอลูก
นั่นน่ะสิครับ
สังคมหล่อหลอม
สังคมเราเหรอ
สังคมนั้นคือสกาย
เอ้า
ขยับมาที่คู่สกายตอนนี้เป็นไงบ้างทะเลเป็นไงบ้าง
โอ้
โอ้ยสนุกนะครับสนุกสนุกด้วยเหนื่อยด้วย แต่ก็ได้มิตรภาพใหม่
แต่ภาพที่ออกมาเราค่อนข้างจะแบบยมเหมือนกันนะลูก
คือยมเหรอ
ดมเรือ
เรานอนไก่หน้าผากนะตอนนี้
ๆทรมานมากพี่พูดตรงๆว่าเป็นวันที่ทรมานมากในการขึ้นเรือในชีวิตแบบ เรียกถ้าใช้คำไม่ดีคือผมเกือบตายอ่ะคือผมไม่ไหวจริงๆอ่ะคือแบบคือต้องนอนนะครับเพื่อให้ผ่านไปถึงฝั่งอ่ะ ไม่ไหวจริงๆ
เราไม่ไหวกับการเมาเรือหรือว่าไม่ไหวกับ
ไม่ไหวกับเพื่อนร่วมทริป
เอา
ไม่ไหวกับการเมาเรือ
เอาแล้วสกายอ่ะเราก็มียาดมของเราอยู่เหมือนกัน
ครับ ผมเกิดมาไม่เคยเมาเรือเลย
นี่
ไปรายการนี้เมาเลย
อ้าว
เอารายการเหรอรายการเหรอ
อ้าวเขาไม่บอกเขาห้ามบอกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไร
ก็ไปถ่าย high season เนี่ย
เออบอกได้แหละ
ไม่รู้นะ
โอ้ทีมงานขนาดนี้โอ้ไม่รู้ก็แย่ละ
บอกได้แหละ
แต่ว่าลุ้นมากตอนไปเพราะว่ามันตรงกับช่วงคำทำนายของญี่ปุ่น
ตลกมาก
ที่ว่าจะเกิดสึนามิ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ช่วงเวลา
ตลก
ที่ไหน
ตลกมากเลยเนี่ย
ก็คือนอนไม่หลับกันแล้วก็แบบนอนคุยกันทั้งคื
เนี่ยผมนอนคุยกับสกายคือวันรุ่งขึ้นต้องตื่นเช้ามาก แต่พวกผมนอนกันไม่หลับสองคน
คือเขาบอกว่าสึนามิเข้าญี่ปุ่นประมาณตี 5ซึ่งไทยก็จะประมาณตี 2ตี 3
คือผมก็นอนคุยกับสกายแบบเครียดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสกายก็บอกว่าเฮ้ยจะตีตอนแรกผมบอกว่าหลับไหมอะไรเงี้ย
เจมส์กำลังฮอปอยู่
คือตอนแรกผมบอกว่าหลับกันไหมสกายบอกเดี๋ยวจะตี 2แล้วผมถามตี 2ทำไมสึนามิจะขึ้นมาผมเฮ้ยผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวข้างหน้าห้องพักอ่ะเราจะจองต้นไม้ต้นไหนดีเราจะปีนแล้วสกายก็บอกว่ามันไม่ทันหรอกแต่สกายบอกสกายเตรียมรองเท้าวิ่งมาผมก็บอกเอ้า แล้วผมจะวิ่งทันเหรอแบบสกายบอกให้วิ่งเข้าตามหลังเขา
เขานอนคุยกันเรื่องนี้อยู่
ก็เลยคิดแบบตายแล้วงั้นผมขอนอนก่อนได้ไหมถ้ามาแล้วปลุกได้ไหม
อ๋อ
สกายก็บอกประมาณแบบว่าเฮ้ยแต่บ้านเราคือหลังแรกนะที่ติดคลื่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเครียดผมสุดท้ายก็เลยบอกว่างั้นหลับกันดีกว่า
อ่า อ่ะสรุปแล้วนอนกี่โมงจากตี 2ได้นอนกี่โมง
ประมาณตี 2กว่าเกือบตี 3
อ๋อ
คือ คุยกันยาวจนถึงตี 3อ่ะพี่แล้วก็
เออ
อะไร
ได้ยินคำว่าเขานอนคุยกัน
ก็
เออ
<laughs>
ไม่ใช่คุยกันคือปรึกษาเรื่องชีวิตไงกลัว
ใช่กลัวตายกลัวตาย
ตายแบบว่าเรา panic ไง
อ่า แล้วสรุปแล้วต้นไม้ไหมว่าเราจะเอาต้นไหน
เราเล็งไว้แล้วต้นหน้าบ้านมันสูงมากครับ
อ่ะเราไปกันสองคนแล้วพี่เตไม่ช่วยเขาหรอหรือว่า
พี่เตเขาก็เล็งหน้าบ้านของเขาแล้ว
โอ้
ได้ข่าวว่านานี้จะถึงมากถึงตั้งกลุ่มไลน์ตัวเองด้วยเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
ตั้งกลุ่มไลน์
อ๋อตั้งกลุ่มไลน์หลังจากกลับมา
อ๋อพี่เตบอกให้ตั้งแต่นี้แล้วแต่นี้เป็นตัวแทนต้องตั้งไงก็เลยตั้ง
เขาตั้งจะส่งรูปแล้วก็จะแบบว่า แลกเปลี่ยน
อ่า
ไลน์กันแล้วก็จะชวนกันไปร้องคาราโอเกะ
แลกเป็นต้นไม้ เออ
ร้องแข่งเอาให้ได้
เขาคุยกันได้แล้ว
อีกแล้ว
เอาเป็นยังไงบ้างพอเห็นเขาคุยกันเรา
พวกเราจะแบบ
ถ้าต้องเจอเหตุการณ์เขาเราจะนอนคุยกันไหม
เราก็คงตัวใครตัวมัน
ไม่จองต้นไม้เลยเหรอหรือว่าไม่หยิบรองเท้าวิ่งเหรอ
ผมว่าไม่ทันอ่ะเราก็หลับไปพร้อมสึนามิแหละ
อ่ะโอเคอ่ะสุดท้ายฝาก GrabFood อ่ะ ไปมาแล้วเอา
ครับผมกับฝาก GrabFood Mega Sale นะครับลดแรงตัวจริงด้วยนะครับ
ตัวจริง
ครับผม
ผมก็ ลดวันนี้นะครับถึง 31 กรกฎาคมนี้นะครับไปใช้โค้ดส่วนลด Mega นะครับผมลดมากมายเลยครับผมเจอกันนะครับผมฝาก
ใช่ครับ เจอกันครับ
Friend of Grab ทั้ง 4 คนด้วยนะครับ
ครับผมฝากพวกเราด้วยครับผม
ได้ครับ ครับฝากพวกเราด้วยครับ
ครับ I love you ครับ
ขอบคุณครับอินเสิร์ตตรงกลางครับ
ขอบคุณครับ